คะ
โอ้รังนี้เยอะมากเลยค่ะ
ไหน มีกี่ฟองคะ โอ้3
3
ฟองแสดงว่าน้องชอบไข่ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
น้องได้อยู่แบบธรรมชาติแล้วก็ happy ใช่ไหมคะ แดดดี้ดูมีความสุขมากเลยนะคะ ได้กินไข่ไก่อารมณ์ดีนะคะ โอ้คลีโอตื่นแต่เช้าเลยเหรอลูก น้องเอาข้าวให้น้องยัง
เอาให้แล้วค่ะ
ไม่เอาให้น้องไก่นะ
เอาให้แล้วค่ะ
จริงเหรอ ไก่ได้กินข้าวแล้วเหรอ หนูเอาอะไรให้น้องอ่ะลูก
ไอ้ตรงนี้มันเหลือแล้วหนูเอาข้าวที่อยู่ในนั้นน่ะ
ไม่เดี๋ยวตอนเช้าเราต้องเป็นหัวอาหารเนี่ยคะ เอาไปเอาหัวอาหารมาไปลูก
ไม่หัวอาหารมันยังเหลือไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เอามาเพิ่มลูกเอามาเพิ่มไป
โอ้
ตอนเช้าๆเขาต้องกินหัวอาหาร แล้วตอนเที่ยงเขาจะกินพวกข้าวปลายลำอะไรประมาณนี้นะคะ
อือฮึ
เพราะเขาต้องได้รับโปรตีนไง
พอเปิดประตูปั๊บไก่วิ่งออกมาปั๊บเลยค่ะ
เหรอ น้องรอเลยเหรอลูก โอ้โห
น้องรอหน้าประตู
อ้าว ใครเนี่ย อ้าว อะไร ทองคำ <laughs> อ๋อ ทองคำบอกขอรักบ้างอ่ะ โอ้โห มีคนมาขอรักบ้างเหรอ โอ้ ทองคำนอนหลับฝันดีไหม ขี้ตาเต็มอ่ะเหรอ ขี้ตาเต็มเลย อี อี กุ๊กกุ๊กกุ๊ก <laughs> เอาเทรอบๆ หนูเดินเทรอบๆสิลูก เทให้มันเป็นวงกลม เอา <laughs> เอาน้องไปอยู่บน กะละมังแล้ว เห็นไหม เราต้องเอาเทไวๆอ่ะลูกรอบๆอ่ะ ไม่ยอม <laughs> เออ ยกขึ้นเลย <laughs> โอ้ย น่ารักอ่ะ
โอ้ยเย็นเย็นโอ้ยเย็น
<laughs> เอาเบาๆ เอานั่นค่อยๆเขี่ยรอบๆอ่ะ เขี่ยให้มันเป็นวงกลมสิลูก แล้วเขี่ยออกเพราะว่าเขาจะได้กินได้ครบทุกตัวไงลูก <laughs>
แม่จ๋า
เขี่ย เอาวางก่อนลูก เอาเขี่ยออก เขี่ยให้มันรอบๆอ่ะ ไม่ใช่หมายถึงว่า เขี่ยไอเศษอาหารนะลูก ให้มันรอบๆออกมาข้างนอก เออ นั่นแหละเขาจะได้จิกกินกัน รอบๆ
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูไข่ไก่นะคะว่ามันออกกี่ฟองแล้ว
วันนี้เก็บไข่หรือยังคะ
ยังค่ะ
ดูซิว่าวันนี้มีไข่กี่ฟองคะ
โอ้รังนี้เยอะมากเลยค่ะ
ไหนมีกี่ฟองคะ โอ้3
3
ฟองแสดงว่าน้องชอบไข่ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ เราก็จะเอามาใส่อันนี้นะคะ อุ่นมาก โอ้อันนี้ก็อุ่นนะคะ
ว้าว
เปื้อนขี้ดินหน่อยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราล้าง
ในบ้านนั้นน้องไข่ไหมคะ
อันนี้ยังไม่มีค่ะ อันนี้ยังนะคะ
อ๋อน้องชอบรังนั้น
อุ้ย นี่ไง มีหนึ่งฟองนะคะ เฮ้ยเจออีกหนึ่งฟองนะคะ
ในรังนี้เนี่ยเขาก็ชอบเนาะ
ใช่ค่ะนี่
ในตะกร้าเขาไข่ไหมลูก
ตะกร้าเมื่อวานไข่นะคะแต่ว่าวันนี้
อันนี้ได้กี่ฟองคะ
5ค่ะ
หนูคิดว่าน้องจะไข่อีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็ไข่
ตอนเย็น เอาข้าวให้น้องกินเยอะๆนะ
เปิดเพลงให้เขาฟังเขาก็เลยอารมณ์ดี
ต่อครึ่งนึงเลยลูกแล้วก็เอาช้อน ไอ้ดูไอ้นี่ตรงกลางปึ้ง ดูสิ
ว้า ว
โอ้ ข้างใน
เหลือง
<laughs> สุกเลยเราเอาไว้นานเกินเนาะแต่ว่าเหลืองสวยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันเป็นยางมะตูมไหมอะลูก
<coughs> ไม่ค่ะเป็นไข่ต้ม
จริงเหรอ
ค่ะ
ลองเจาะข้างในสิคะ <laughs> สุกเกิน
เฮ้ย ยางมะตูม
ใช่โอ้ พ่อต้องชอบแน่เลยเห็นไหมแบบเนี้ยพ่อชอบคือแบบว่าข้างนอกมันแบบสุกใช่ไหมคะแต่ว่าข้างในอ่ะเป็นยางมะตูมไง
ไม่ค่อยสุกเท่า ใช่ เราต้องค่อยๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเอาเปลือกไข่ไปกินเลย
เอาเปลือกไข่ไปให้ไก่ไก่ชอบเขี่ยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปสารอาหารเพิ่มอีก
ไม่รู้มันน่าจะเป็นโปรตีนของไก่นะคะหนูไม่เคยรู้เลย
<laughs> ไก่กินไข่ตัวเอง <laughs> เน่ ไข่ของแดดดี้
Here.
More and more อ่ะได้เลย <laughs> Make sure not too much.
Yeah.
<laughs> Daddy get afraid of the black pepper.
Look. Look.
<laughs> เยอะไหม
ไม่
<laughs> Daddy กลัวการกินพริกไทยดำเยอะๆนะคะ That is our egg. Is it good?
เนื้อมันแดงมากนะคะ แดงกว่าไข่ ไข่ที่เขาเร่งสารอะไรพวกนี้นะคะ
อืม น้องได้อยู่แบบธรรมชาติแล้วก็ happy ใช่ไหมคะ อืม อืม แดดดี้ดูมีความสุขมากเลยนะคะ ได้กินไข่ไก่อารมณ์ดีนะคะ
ตอนแรกนึกว่าเขาจะปรับสภาพในอาทิตย์เดียว แต่นี่ปรับภายใน วันเดียว <laughs> หนึ่งวันผ่านเหมือนของไก่เหมือนปีนึงอะ
หนึ่งวัน ไม่กี่ชั่วโมงเองเนาะ
แล้วมันยอมให้หนูจับด้วยนะคะ
หนูเก่งไงลูก หนูดูแลน้องไก่อย่างดี วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าใช่ไหมคะ
ตื่นมาตี 5:35ค่ะ
โอ้โห
มาปล่อยไก่เพราะว่า เมื่อคืนฝนก็ตกหนักใช่ไหมคะ แล้วก็หนูก็ต้องเปิดประตูต้อนไก่ออกมาค่ะ
Yeah.
ร้องกุ๊กกุ๊กไก่อะ หิวค่ะ ไก่ ตอนนี้หนูก็ให้ข้าวเขาไปแล้วค่ะ
ให้ข้าวแต่เช้าเก่งจังเลยลูก
ใช่ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวน้องคงต้องเตรียมไข่แล้วมั้งเนี่ย
เราจะ
น้องกระตากยัง
ยัง
เวลาน้องมันจะไข่น้องร้องไง กุ๊ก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 เหรอ
นั่นมันเสียงนก
อ้าว เหรอ ดู daddy นะคะ หลับแล้ว <laughs> You're falling asleep. <laughs>
Careful.
And with the flower, they really like it. Eat all the time, darling.
That fish
Fish eat all the time as well.
all the time. You have to be careful to get fish food,
Uh-huh.
but they don't do that. Chicken don't do that. She does it all day.
No, but when they get full, they walk away, right? Yesterday, I feel like they are not full yet. <laughs> And we put them inside the chicken coop because the mosquito much. But oh, today they feel so happy.
มีคนย่องย่องมองมองนะคีโอ ฮะ
เอาในช่วงเข้ามาได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> เอามีโชคไปกินไก่ล่ะลูก ฮะ มีคนย่องย่องมองมองอ่ะดูสิ ไปแอบมองแล้วไปแอบมองแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปแอบมอง <laughs> แอบมอง แอบมองน้องไก่ <laughs> ไข่หรือยังน้องไข่ยังคะ
ยัง
<laughs> ทองคำบอกไม่ได้ เห็นไหมทองคำเป็นยามเฝ้าอยู่ทองคำบอกห้ามทำนะมีโชค ทองคำต้องคอยดูแลไก่ให้แม่ด้วยนะ เอาอยากไข่แล้วมั้งนะ
ร้องมันร้องแค่นั้นแค่ร้อง ต้องเห็นตอนบ่ายเขาจะบินมาเกาะด้วยกันเยอะ ตรงนี้ยังไม่ขึ้นเลย แต่ตรงนี้ขึ้นแล้ว
ฝั่งไหนลูกฝั่งไหนที่มันขึ้นคะ อุ้ยจริงเหรออุ้ย
สอง ไม่รู้สองแมลงหรือสองต้น
มีโชคมีไก่กี่ตัวลูก นับไก่สิ อย่าทำให้น้องไก่ตื่นนะ นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ ใครโซนใครโซนน่ะ <laughs> ด้อมด้อมมองมองเนี่ยด้อมด้อมมองมองเนี่ย ต้นไม้แม่จะพังออกเลยโดนไก่จิกเลยนะ โดนไก่จิกเลย
ไก่ไข่นะ
เออ
ไม่ต้องมาเว้ยเลย
มาเร็วเร็วเร็ว มานี่มา มาเร็ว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 
แม่เรียกช่วงของทำไป
เรียกมีโชค เอาไหมลูก
There's more.
โอ้ย Look at this. It's for you. It just been fall, just falling. Oi, and this one is already yellow. Oh, then you can eat it. Oh, this is what we can eat. Look,
Wow.
it's done. Oh. <laughs> Then you can eat with rice.
Yeah.
Maybe it has to wait one more day. It's just falling. It's falling.
Lovely.
Put it here first. อันนี้ของเรากินได้ รออีก2 วันหนึ่งนี่ของเรานะ แล้วก็นี่ของน้องไก่ เอาไปให้วางให้น้องจิกเลยนะ น้องชอบมาตรงนี้มาแล้วกุ๊ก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 มาแล้ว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 กุ๊ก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 มาตรงนี้สิลูก I love it, darling. อ่ะมา I love it so much. มาลูกมา